วันนี้เรามากันที่ร้าน soft food เป็นร้านอาหารเพื่อสุขภาพอยู่แถวพรานนกพุทธมณฑลสายสี่ค่ะ บรรยากาศในร้านก็สบายๆ เหมือนนั่งทานอาหารที่บ้านเลย เมนูอาหารก็มีให้เลือกหลากหลาย ตอบโจทย์คนรักสุขภาพ ทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่เลยค่ะ มาถึงก็ขอสั่งเครื่องดื่มเย็นๆกันก่อนเลย วันนี้สั่งเป็นน้ำผลไม้สกัดเย็นไฮซีค่ะ ส่วนอาหารก็น่าทาน แม่อยากลองทานหลายอย่างเลย อันนี้เป็นซุปเห็ดเสิร์ฟพร้อมกับขนมปังเห็ดทรัฟเฟิล อันนี้เป็น healthy bowl ปลาแซลมอนย่างค่ะ ส่วนอันนี้ก็ข้าวต้มสไตล์ญี่ปุ่นหน้าปลาฮามาจิย่างค่ะ อาหารมาเสิร์ฟเต็มโต๊ะก็ได้เวลาลงมือทานกันแล้ว อาหารหน้าตาน่าทาน พี่ชูครีมขอลองชิมทุกอย่างเลยค่ะ ปลาแซลมอนย่างมาพร้อมซอสเทอริยากิ อันนี้ของโปรดเด็กๆค่ะ คุณแม่บริการไม่ทันใจ พี่ชูครีมขอลงมือทานเองเลยค่ะ ที่นี่เขามีชุดจานช้อนส้อมสำหรับเด็กให้ด้วยนะคะ สมกับเป็นร้านอาหารของครอบครัวจริงๆเลยค่ะ อันนี้เป็นสตูหมูไวน์แดงเสิร์ฟพร้อมข้าวผสมควีนัวค่ะ เนื้อหมูเปื่อยนุ่มเด็กๆก็ทานได้ค่ะ เด็กๆทานข้าวเสร็จแล้วแต่ก็ยังติดใจขนมปังเห็ดทรัฟเฟิล ขอให้คุณแม่สั่งมาเพิ่มอีก เนื้อขนมปังนุ่มเหนียวเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านที่สำคัญไม่ใส่สารเสริมเลยค่ะ ช่วงนี้เทรนด์อาหารสุขภาพกำลังมา แวะมาลองที่ soft food นะคะ